ตื่นตีสองนะครับน้องไก่กินอาหารดีมาก แน่นทุก แน่นทุกแผง นะครับ ตัวที่นอนอยู่ไม่ใช่ว่าไม่กินนะครับ กินแล้วเพิ่นนะ เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็นอนพักผ่อนนะครับ แลกเนื้อเนาะ บางคนอาจจะงงว่าแลกเนื้อคืออะไร คือกินแล้วเขา ทำน้ำหนักนะครับ โดยการพักผ่อนนะครับ แต่เรากิน เอ่อ แต่ไก่กินอาหารแล้ว แล่นหรือว่าเราไปไล่จั่งซี้ ไก่ก็จะใช้แรงเยอะนะครับ ก็จะไม่ได้น้ำหนัก ทางด้านนู้นก็โอเค กินดีเหมือนกันครับผม กินดีทุกแผ่นเลย ส่วนคน คนก็ตื่นคือกันนะครับ ก็ดูไก่ดูอาหารเนาะ เพราะว่าอาหารบ่ได้เปิดออโต้ไว้ ไม่ให้อาหารลงเองอัตโนมัติ นะครับ ก็จะ เปิด เป็นเวลา เพื่อที่จะให้อาหารหอมนะครับ ให้อาหารหอมแล้วก็ให้ไก่กินอาหารดีขึ้น นะครับ ถ้าอาหารอยู่ในแพนเต็มอยู่ตลอดเวลาโดยที่ อ่า เปิดออโต้ไว้นะครับ ไก่ก็จะรู้สึกว่า กินตอนใดก็ได้ เพราะว่าจั่งใดอาหารก็ยังอยู่คือเก่านะครับ บ่มีหมด ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นการ อ่า เปิดมือ โดยการไปเอา อ่า ทำตามเวลานะครับ ให้อาหารตามเวลา นะครับ ก็จะเฮ็ดให้ไก่บ่เบื่ออาหารแล้วก็ไก่กินดีขึ้นนะครับ ก็ รู้สึกว่า ไก่น้ำหนักดีขึ้นนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเพิ่นกิน เพิ่นได้ยินเสียงคนนะครับ เพิ่นได้ยินเสียงคนเว้า เพิ่นยิ่งกินดีนะครับ อืม ยิ่งได้ยินเสียงคนยิ่งกินดี บางตัวนะครับ บางตัวมันกินแล้วมันก็แล่นนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ให้กล้ามเนื้อมันยืดหยุ่นนะครับ ก็เป็นการ เอิ้นหยังน้อ เฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นนำนะครับ อ่าก็ขอบคุณนะครับเด้อทุกการติดตามรับชมนะครับนะฝาก ฝากกดติดตามกดไลก์กดกระดิ่งกดแชร์ให้นำแหน่นะครับเด้อเพราะว่าการเลี้ยงไก่นี่ก็เวลาพักผ่อนเราจะมีน้อยนะครับก็จะนอนดึกลุกเช้านั่นแหละ ครับเพื่อที่จะให้ไก่ กินอาหารดี ให้ไก่บ่นอนเยอะนะครับคันไก่นอนเยอะเราก็หาวิธีแก้อ่าโดยการ อ่าปรับปรุงการให้อาหารปรับปรุงการให้ให้น้ำให้อะไรนะครับ โดย โดยต้องสังเกตอยู่ตลอดนะครับว่าไก่มักแบบใดบ่มักแบบใดนะครับเนาะก็ขอบคุณเด้อครับเด้อที่มา อ่ารับชมคลิปของบ่าวชลนะครับ อ่า มีหยัง แนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เด้อครับเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ